บริษัท ทิปโก้ เอฟ แอนด์ บี จำกัดนะคะผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำผลไม้พร้อมดื่มภายใต้แบรนด์ทิปโก้ จัดกิจกรรมนะคะ ทิปโก้ Select แบบ Zero Say No for Added นะคะเนรมิตสวนกลางกรุงให้กลายเป็นลานเต้นคาร์ดิโอ พร้อมชวนคนรุ่นใหม่นะคะมาใส่ใจในสุขภาพ ร่วม FIT-LIFE-BALANCE นะคะเผาผลาญแคลอรี่ พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะทิปโก้น้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำแอปเปิลสูตรหวานน้อย ที่อร่อยจากธรรมชาตินะคะไม่เติมน้ำตาลทรายและก็สารให้ความหวานเพื่อเป็นตัวเลือกใหม่นะคะเอาใจคนรักสุขภาพ พร้อมด้วยกิจกรรมแดนเอลซับนะคะไปกับโค้ชแอนมนัสนันและร่วมฟังเคล็ดลับหุ่นสวยนะคะโดยสาวน้ำตาลชลิตา ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะคะณสวนวชิรเบญจทัศน์โดยมีคุณณัฐวิทย์นะคะ Group Marketing Director ผู้อำนวยการกลุ่มการตลาดบริษัททิปโก้ เอฟ แอนด์ บี จำกัดให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเอง
ทิปโก้ครับมุ่งมั่นที่อยากจะให้ผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับได้หันมาสนใจและก็ใส่ใจในสุขภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ในแง่ของวันนี้เองเนี่ยเราก็พยายามจะเป็นตัวตั้งต้นนะครับแล้วเราก็จัดกิจกรรมดีๆนะครับอย่าง Cardio Dance ที่เพิ่งจัดไปเมื่อกี้นะครับก็เพื่อให้ทุกๆคนโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับได้มาสนใจในสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวตั้งต้นในการที่จะดำเนินกิจกรรมต่อไปนะครับแล้วก็ในแง่วันนี้เองเราก็มีการ launch ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับก็คือ ทิปโก้ Red Sweet นะครับน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำแอปเปิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสูตรหวานน้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่มเติมนะครับไม่ได้เติมสารให้ความหวานนะครับแล้วก็มีแคลอรี่เพียงแค่เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะครับก็คือในแง่ของเอ่ออยากให้ผู้บริโภคได้หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆสิ่งหนึ่งก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่ ที่อาจจะห่างหายจากการดื่มน้ำผลไม้นะครับได้หันมาดื่มน้ำผลไม้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าก็อาจจะมีเทรนด์บางอย่างที่ผู้บริโภคอาจจะ ออกจากตลาดในแง่ของน้ำผลไม้ไปนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้ก็คืออยากจะให้คนคนรุ่นใหม่เนี่ยได้หันกลับมาดื่มน้ำผลไม้มากขึ้นก็ดื่มน้ำผลไม้แอปเปิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ Less Sweet นะครับก็ no sugar added นะครับ no sweetener นะครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีอันหนึ่งนะครับแล้วก็คาดหวังน่าจะเป็นตัวตั้งต้นที่ดีนะครับสำหรับผู้บริโภครุ่นใหม่ทุกคนนะครับแล้วก็ next ต่อไปทิปโก้ก็คงมีกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็คงจะมีนวัตกรรมในการพัฒนาสินค้าอย่างเช่นทิปโก้ Red Sweet วันนี้นะครับเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกคน ให้ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ใส่ใจในสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากติดตามในแง่ของแคมเปญการตลาดนะครับแล้วก็ในแง่ของสินค้าใหม่ๆที่ทิปโก้จะ launch มาในตลาดในต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมสามารถหาซื้อน้ำผลไม้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะน้ำแอปเปิลสูตรหวานน้อยได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้านะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อนะคะและเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศหรือจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของทางทิปโก้ได้เลยนะคะ